สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สวัสดีชาวสองทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่องดูดวงกับน้องอุ้มพิมพัสลานะคะ และนี่นั้นคือการทำนายดวงความรักแบบทั่วๆไปของคุณประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับทุกคนบ้าง แน่นอนนะคะวันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มแนะนำว่าทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่อยากได้อะไรที่มันชัดเจนและเป็นตัวคุณมากกว่านี้แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวเนาะ รายละเอียดก็อยู่ใต้ description box หรือคำว่าแสดงเพิ่มเติมลองคลิกเข้าไปดูค่ะ ก็จะได้ลิงก์เข้ามาทักทายกิ้งกังหาอุ้มได้เนาะ โอเค มาดูกันมีนจะเป็นราศีสุดท้ายแล้ว เย้ จะเสร็จแล้ว ขอดูดวงชาวราศีมีนหน่อยซิขอดูตัวตนหลักพลังงานโดยรวมด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนและลัคนามีนหน่อยนะคะ ในช่วงนี้มีนเป็นยังไงบ้างคะไพ่ใบแรกขึ้นมา ว้าว สวยมาก อันสุดท้ายแล้วก็จริงนะ แต่ไพ่เขาขึ้นมาใบแรกเลย คือไพ่ The Emperor นะคะ แสดงว่าในช่วงนี้นั้น มีนมี power มาก มีนมีความเป็นตัวเองมาก มีนแบบ the best มาก มีนเลิศมากเลย เพราะว่า The Emperor เนี่ยเขาเป็นไพ่ General เนี่ยเขาจะเป็นเทพ เป็นราชา เป็นผู้ปกครองเมือง เป็นอะไรที่แบบว่า คือแบบทุกคนต้องให้การเคารพเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางเวอร์ชันจะเป็นเทพเจ้าซุสด้วย ถ้าเกิดว่าใครได้เรียนพวกนิยายกรีก หรือว่าได้เรียนพวกตำนานกรีกโรมันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรู้ว่าเทพเจ้าซุสจะเป็นเทพเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในเทือกเขาโอลิมปัสใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยคุณได้ไพ่พระเจ้าซุสขึ้นมาแล้วเนี่ย คือแบบว่าคุณในช่วงเนี้ยคือดูยิ่งใหญ่ ดูอลังการ ดูดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงจังหวะแถวๆนี้นะคะ คุณมีนเนาะ ตามมาด้วยไพ่ The World คว่ำนะคะ คุณมีน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หรือว่าใครจะทำอะไรคุณในช่วงเนี้ย คือแบบว่าจะทำอะไรคุณไม่ได้ทั้งนั้นเลย เพราะว่าในช่วงนี้คุณดวงแข็งมาก ดวงดีมาก ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็จะดีนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่ชอบเรื่องเฮฮาปาร์ตี้ด้วยนะ แล้วก็บางทีบางครั้งเนี่ยมีนเองอ่ะจะแบบว่ามีโลกส่วนตัวในมุมของตัวเองบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นบางช่วงเป็นบางอารมณ์เนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจากไพ่ที่ขึ้นมาเปิดไพ่มาสวยมากดีมาก ดังนั้นเนี่ยไพ่ต่อไปมันต้องแบบ ดีมากแน่ๆเลย มาดูมีนคนโสดดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ดวงคุณแข็งดวงคุณดี ดวงคุณเลิศ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ แล้วก็มันจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณทั้งนั้นเลยค่ะคุณมีน ขอดูตัวตนชาวราศีมีนและลัคนามีนที่เป็นคนโสดในช่วงนี้หน่อยนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ The Hierophant ขึ้นมาใบแรกเลยนะ The Hierophant ขึ้นมากับไพ่ สองเหรียญแล้วก็จะเป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มคิดว่าชาวราศีมีนลัคนามีนนั้นเขาน่าจะโสดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ มีนบางคนอาจจะเคยผ่านเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนจริงจังแล้วก็เป็นไพ่ที่เหมือนผู้ใหญ่รับรู้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างพวกคุณสองคนแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มาด้วยกันยาวนาน ความสัมพันธ์ที่มาด้วยกันดี แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยแบบว่าเหมือนถอยๆมา แต่ว่ามันถอยมาก็จริงนะ แต่อุ้มคิดว่าถามว่าเลิกขาดขนาดนั้นไหม มันก็ยังไม่ขาดขนาดนั้น เพราะมีไพ่สองเหรียญอยู่ตรงนี้ มันยังมีความรู้สึกแบบแอบอยากรู้อยากเห็น เขายังแอบส่องคุณบ้าง คุณยังแอบไปดูเขาบ้าง ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้มันยังมีความรู้สึกเป็นห่วงกันอยู่อะค่ะ ต่อให้เราไม่ได้คุยกันแล้ว ต่อให้เราไม่ได้อะไรกันแล้ว มันก็ยังมีความรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนเขาอะไรคนหนึ่งอะไรแบบนี้อยู่นะคะ แล้วเป็นไพ่ King of Pentacles ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้ชาวราศีมีนลัคนามีนนั้น เขาสามารถดูแลตัวเองได้ดีมาก เขาเข้มแข็งมาก เขาเก่งมากเลย ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น มีเรื่องอะไรเข้ามา เขาสามารถเป็นตัวเองได้หมดเลยนะคะ คุณมีนเนาะ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยคนโสดใครที่อยากโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินจัดไปเลยนะคะ คุณเป็นช่วงจังหวะที่ดีมาก โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก็จะประสบความสำเร็จสมหวังดังที่คุณอยากปรารถนาอยากที่ ดังที่คุณอยากจะทำเลยอะค่ะ คุณมีนทำอะไรก็ได้ มันจะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่ไพ่สวยๆขึ้นมาทั้งนั้นเลยเนาะ ถามว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีใครเข้ามาบ้างไหมจากไพ่ที่ขึ้นมา 16-30 นี้ อุ้มคิดว่ายังไม่ได้มีใครเข้ามาแบบชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ แต่จะมีคนที่เคยคบเคยคุยหรือว่าเป็นคนที่คนเก่าๆหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เคยติดต่อกันเรื่องธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการเข้ามาเซิร์ฟบ้าง เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีบ้าง แต่ก็อาจจะยังไม่ได้แบบชัดเจนหรืออะไรขนาดนั้นนะคะ มา ดูแฟนเก่าหน่อยสิ ถ้ามีคนไหนถามถึงแฟนเก่านะคะ ขอดูตัวตนแฟนเก่าของคุณมีนหน่อยนะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเขาเป็นไพ่8ดาบนะคะ คุณมีน เห็นไหมพระพิฆเนศลนไฟเลย เหมือนเขาเองอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะเดินไปทางไหน คุณเองอ่ะอยู่ในจุดที่เข้มแข็งแล้ว สบายใจแล้ว เดินไปได้แล้วเนาะ แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะยังอยู่ในสภาวะที่มันสับสน แล้วเขาเองก็ยังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา คิดถึงคุณเรื่อยๆนะคะ คุณมีนเนาะ แล้วก็เขาเองอ่ะก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองเข้มแข็งเหมือนกัน ต่อให้ตอนนี้ยังเข้มแข็งเท่ามีนไม่ได้ แต่ว่าฉันจะสู้ ฉันจะลุย ฉันก็จะเดินไปให้มันแบบว่าดีที่สุดเท่าที่ตัวฉันเองนั้นจะทำได้นะคะ Six of Road ขึ้นมาเนาะ ประมาณนั้น ถามว่าเขาคนนี้เนี่ยจะกลับมาหาคุณไหม จากไพ่ที่ขึ้นมา เป็นไพ่ Queen of Pentacles นะ ไพ่10ดาบคว่ำแล้วก็เป็นไพ่ Knight of Swords คว่ำเนาะ อุ้มคิดว่ามีโอกาสกลับมาสำหรับในบางคนนะ ในบางคนเท่านั้นจริงๆ อันนี้มันต้องมาดูส่วนตัวจริงๆอะ เพราะว่าบางคนเขาก็จะรู้สึกว่า เขาเจ็บมากๆ เขาปวดมากๆ ที่มันเป็นแบบนี้ ที่เสียคุณไปแบบนี้ เขารู้สึกว่าเขาเสียใจมากๆ มันเหมือนใครสักคนหนึ่งเอามีด10ดาบมาแทงข้างหลังเขา แล้วก็ตัดไปเลยแบบว่าไม่มีเยื่อใยเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ ทำให้เขารู้สึกแบบมันไม่ไหวจริงๆที่จะกลับมาที่จะอะไรยังไงเนาะ แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังแบบว่าคิดถึงแล้วก็นึกถึงคุณมีนอยู่เรื่อยๆตลอดๆนะคะ แล้วถามว่า ให้แนะนำอย่างไงกับคุณมีนบ้างคะสำหรับคุณมีนที่กำลังโสดแล้วกำลังที่คิดถึงแฟนเก่าเนาะให้แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยในช่วงนี้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเอาไว้เลยนะคะเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยช่างมันไปถ้าเกิดว่าใครมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือว่ามีใครก็ได้ที่คุณรู้จักอยู่แล้วก็เข้ามาคุยทำให้คุณรู้สึกดีอ่ะก็เก็บไว้เป็นสต็อกแล้วก็คุยไป คุยไปอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะว่า อุ้มจะบอกบ่อยๆว่าอย่าเพิ่งให้ความหวังใครถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้จริงจังขนาดนั้นถ้าเกิดว่าเรายังอยากที่จะศึกษาดูใจเราอยากที่จะคุยไปก่อนดูกันไปก่อนเราพูดกับเขาแบบนั้นตรงๆไปเลยตัวเขานั้นจะได้ไม่ต้องคิดหนักหรือว่าอะไรยังไงนะคะเพราะว่าคุณมีนเนี่ยเทพเจ้าซุสเนี่ยจะเป็นเทพเจ้าของความแบบมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะดังนั้นเวลาที่เขาทำอะไรหรือเขาดูแลใครหรือเขาอะไรยังไงขึ้นมาเขาจะมีความแบบ คือแบบ ดูแลได้ดีกว่าคนอื่นทั่วๆไปอะดังนั้นน่ะคนที่คุณคุยด้วยคนที่คุณอะไรยังไงด้วยทั้งๆที่คุณยังไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่ว่าเขาอะอาจจะคิดกับคุณแบบเยอะไปแล้วก็ได้ดังนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะคุณมีนเนาะก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ โอเค ไปต่อกันนะคะในโหมดของคนที่มีความรักหรือว่ากำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่งเนาะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างขอดูตัวตนชาวราศีมีนลัคนามีนที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยนะคะเป็นยังไงบ้างนะไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะเป็นไพ่ The Hermit คว่ำมากับไพ่7เหรียญเนาะเหมือนณปัจจุบันนี้เนี่ยเหมือนคุณจะ มีความรักที่ดีไหมอุ้มคิดว่าโอเคนะโอเคในระดับหนึ่งแล้วคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่โอเคเป็นคนที่คุณสามารถเดินไปด้วยกันได้แล้วก็สามารถที่จะมีความสุขซึ่งกันและกันได้เหมือนกันนะคะคุณมีนเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจไม่แน่ใจในตัวของคนรักขึ้นมาว่าถ้าวันหนึ่งเรากับเขาไม่อยู่ใกล้ๆกันหรือถ้าวันหนึ่งมีปัญหากันแล้วมันจะเป็นยังไงเราสองคนจะเดินไปด้วยกันได้ไหมแล้วเราสองคนจะ เขาเรียกอะไรนะปองดองซึ่งกันและกันไปแบบนี้ได้เรื่อยๆได้หรือเปล่านะเพราะว่ามีนเองอ่ะก็เจ็บปวดกับความรักมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดใจรับใครได้ง่ายๆแต่ว่ากับคนนี้เนี่ยมีนเองอ่ะก็เปิดใจแล้วก็รับเขาเข้ามาแบบเต็มที่เต็มกำลังแล้วเท่าที่มีนจะทำได้นะดังนั้นมันก็เลยยังมีความรู้สึกแบบแอบลังเลอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็รู้สึกดีเวลาที่มีเขานั้นอยู่ใกล้ๆคุณนะ อ่ะขอดูเพิ่มเติมหน่อยซิขอดูตัวตนคนคนนั้นที่มีนกำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยนะคะคนคนนั้นเป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้าเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานราชการก็ได้ทำงานเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทำงานแบบเรื่อยๆทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่มีความเสมอต้นเสมอปลายต้นเป็นยังไงปลายก็เป็นอย่างนั้นเป็นคนที่ดูแล้ว ดูแล้วก็ยังดูเฉยๆแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆเอ้าทำไมรู้สึกว่าคนนี้มีเสน่ห์จังเลยทำไมรู้สึกว่าคนนี้ดูดีจังเลยทำไมรู้สึกว่าคนคนนี้มีอะไรบางอย่างที่พิเศษกว่าคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่2ถ้วยนะเขามีความรักเขามีความจริงใจเขาเข้ามาหาคุณด้วยความที่เขารักแล้วก็เสน่หาจริงๆเนาะแล้วก็มากับไพ่8เหรียญเขาอยากจะศึกษาดูใจเขาอยากจะเรียนรู้กับคุณจริงๆเขาอยากจะมีความสุขกับคุณจริงๆนะคะอุ้มคิดว่าพวกคุณ2คนน่าจะมาด้วยกันได้ในระยะหนึ่งแล้วนะคะนานแล้วประมาณหนึ่งด้วยนะ โอเคเป็นไพ่ Knight of Road นะคะก็คือไปด้วยกันเรื่อยๆอะไรไปด้วยกันเรื่อยๆนะแล้วก็เป็นไพ่ที่ดูโอเคอะดูแบบว่ามีความสุขดีแต่บางทีบางครั้งก็มีอะไรบางอย่างที่รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่เข้าใจรู้สึกอยากที่จะให้อธิบายมากันและกันมากกว่านี้ยังอยากที่จะ มี something อะไรบางอย่างให้มันชัดเจนมากกว่านี้ นะคะถามว่าณตอนนี้เนี่ยคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณมีนบ้างคะไพ่ใบแรกนะคะคือไพ่สี่ถ้วยคว่ำณตอนนี้เนี่ยเขาเองอ่ะเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะรู้สึกคิดถึงคุณนะแล้วก็อยากที่จะมีคุณอยู่ข้างๆเขาไปนานๆนะคะคุณมีนแต่เขาก็ยังแบบว่าไม่ได้คาดหวังในเรื่องอนาคตอะไรจริงจังขนาดนั้นขอแค่เขามีคุณมีนแบบนี้แล้วคุณมีนเดินไปกับเขาแบบนี้เรื่อยๆในอนาคตอ่ะเขาก็ดีใจแล้วเพราะว่าเขาเองอะรู้สึกว่ามีนเองอะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีแรงดึงดูดดังนั้นเนี่ยบางทีบางครั้งมันอาจจะมีใครอาจจะมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ดังนั้นน่ะตัวเขาเองก็เลยแบบว่าแอบกลัวๆนิดนึง จะให้ใจแล้วแต่ก็ให้ใจไปแล้วแหละแต่ว่าก็ยังไม่กล้าที่จะแสดงออกไปแบบเต็มที่หรือว่าอะไรยังไงสักเท่าไหร่อะนะคะเพราะว่ากลัวว่าวันใดวันหนึ่งถ้าสูญเสียคุณไปหรืออะไรยังไงกับคุณไปกลัวเขาจะแบบเจ็บปวดทรมานมากๆและอาจจะทำให้เขานั้นออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้แล้วก็กลัวการที่จะรักใครไปเลยอะค่ะคุณมีนเพราะว่าเขามีใจให้คุณมากๆเขารักคุณมากๆตั้งแต่ตัวตนของเขาแล้วอาจจะเป็น คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือว่าอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะ เป็นชาวพฤษภกันย์มังกรนะคะ ตามไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ แต่ว่าเป็นคนที่เก่งในการเรียนการศึกษา เป็นคนที่ทำงานได้เรื่อยๆ เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย ตรงไปตรงมา เป็นคนที่มีความอ่อนโยน มีความน่ารัก มีความแบบน่าทะนุถนอม ยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่มีนยังคนนี้ยังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอะที่เหมือนเป็น คนเก่าๆที่เดินจากมาแล้วอยู่เหมือนกันด้วยนะ นอกจากคนคนนี้มีนยังคิดถึงอีกคนหนึ่งด้วย แต่ก็มันไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้นน่ะ เหมือนแบบว่าอยากให้เขาไปดี อยากให้เขาไปมีความสุขอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณมีน นะคะ โอเค ถามว่าแล้วนะตอนนี้เนี่ยเขา จะทำยังไงต่อไปกับคุณมีนนะในช่วง 15 วันนี้นั้นไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่ King of Swords ตามมาด้วยไพ่ The Temperance นะ เขาก็ไม่ได้อะไรอย่างไง เขาก็จะแสดงความรู้สึกที่เขามี แล้วก็แสดงออกไปให้มีนเห็นว่าเขานั้นรู้สึกดีๆกับมีนขนาดไหน เขาชอบมีนขนาดไหน เขาต้องการมีนขนาดไหน เขาก็จะแสดงออกไปประมาณนั้นแค่นั้นเองนะคะ ในช่วงจังหวะแถวๆนี้เนาะ แล้วมีนเองนะคะ จะทำยังไงต่อไปกับเขา เป็นไพ่10ดาบคว่ำนะ แล้วก็จะเป็นไพ่ Page of Swords เนาะ ที่ผ่านมาในเรื่องของความรักนั้น ฉันเคยเจ็บปวดมาเยอะ ฉันเคยอะไรมาเยอะ ฉันก็จะค่อยๆเปิดใจและฉันก็จะค่อยๆมอบความรักให้กับคนนี้ไปก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่จริงๆ เขาก็ควรที่จะเดินก้าวข้ามผ่านความรู้สึกที่ฉันเป็นอยู่นะตอนนี้ แล้วทำให้ฉันนั้นมีความสุขเวลาที่มีเขาอยู่ข้างๆได้นะคะ The Sun แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Road นะ โอเค ในส่วนของแนวโน้มความสัมพันธ์ 16-30 เมษายนนี้เป็นยังไงคะ The Hangman 7ถ้วยนะคะ อุ้มคิดว่าพวกคุณ2คนก็ยังเดินไปด้วยกันเรื่อยๆแหละ ยังมีความสุขซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่าหูกระหนุงกระหนิง มีความแบบสวีทหวานแหววอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันจะมีความเสมอต้นเสมอปลายในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วก็ เนี่ยไพ่สามเหรียญอยู่ใต้สำรับอะเห็นปะ มั่นคงดี แล้วก็ทำให้คุณสองคนนั้น สามารถรักและมีความสุขกันได้นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณมีนบ้างไหม จากไพ่ที่ขึ้นมาก็คือว่าไพ่บอกว่าให้ระวังเสน่ห์ของตัวเองเท่านั้นว่าจะ ห้ามใช้เสน่ห์ของคุณไปดึงดูดใครเข้ามาแค่นั้นเองนะคะ แหมสวยเลือกได้หล่อเลือกได้กันจังเลยนะคะไพ่บอกเนี่ยก็คือว่าให้ระวังเสน่ห์ของตัวเองเอาไว้ เพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยคุณเองอาจจะไม่คิดอะไร แต่ว่าคนอื่นนั้นอาจจะเข้าใจคุณผิดก็ได้ว่าเฮ้ยอาจจะเป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แน่ๆเลย อะไรประมาณนั้นมันอาจจะส่งผลมากลับมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นก็คือว่าระวังเรื่องเสน่ห์นิดนึงแค่นั้นเองนะจ๊ะโอเคค่ะมีนคือแบบไพ่สวยมากดีมากเลิศมากนะคะ ก็ <coughs> ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็ขอให้คุณสู้ๆเราข้ามผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก็แล้วกัน เจอกันใหม่ EP หน้าวีคหน้านะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่มันชัดเจนก็ดูดวงส่วนตัวได้เนาะ รายละเอียดอยู่ใต้ description box แล้ว สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย คลิกปุ๊บอุ้มมีลิงก์ให้กดมาทักไลน์หาอุ้มได้เลยค่ะ อุ้มเป็นคนตอบเอง ดังนั้นอาจจะช้านิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร ดูดวงแล้วรู้สึกถูกใจรู้สึกว่าแม่นหรือว่าอะไรไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะอยากเห็นคอมเมนต์คนเก่าๆอยากเห็นคอมเมนต์ทุกๆคนเลยที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจอุ้มรู้เปล่าที่หายไปเนี่ยก็คือว่าแบบ มันเจอหลายๆเรื่องเหมือนกันในชีวิตอุ้มนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของสุขภาพด้วย ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เจอเห็นคอมเมนต์ดีๆเห็นคอมเมนต์ที่ทุกคนมาคอมเมนต์ให้กับอุ้มนั้นมันมีความสุขมากๆมีความสุขแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันก็อยากเห็นตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยนิดนึงเนาะวันนี้ก็ไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุข Happy Ending ในความรักแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตก็แล้วกันนะคะโอเคบ๊ายบายจ้า ยอมปิดกล้องให้เราไหม